ข้อมูลจากสหประชาชาติระบุว่าจำนวนประชากรโลกในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าจะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพัน ล้านคน จากปัจจุบัน หกพัน ล้านคน เฉพาะแค่ทวีปเอเชียจะมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง ห้าพันห้าร้อย ล้านคน จากปัจจุบัน สามพันหกร้อย ล้านคน เมื่อประกอบกับการเป็นตลาดเกิดใหม่ ศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจแบบพุ่งทะยาน อัตราการใช้พลังงานดั้งเดิมจากซากฟอสซิลก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลกต้องตั้งเป้าหมายลดการใช้พลังงานลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมุ่งส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกมากขึ้น แล้วสถานการณ์ด้านพลังงานในประเทศเป็นอย่างไร ประเทศไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศเป็นหลัก มีสัดส่วนการนำเข้าน้ำมันสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการใช้น้ำมันทั้งหมดภายในประเทศ โดยมีการใช้น้ำมันดีเซลวันละ ห้าสิบห้าจุดแปด ล้านลิตร ก๊าซโซฮอล์วันละ สิบสอง ล้านลิตร น้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด วันละ แปดจุดหก ล้านลิตร ก๊าซ แอล พี จี วันละ สองหมื่น ตัน ส่งผลให้มีการนำเข้าพลังงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คิดเป็นมูลค่ารวมถึง หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านล้านบาท และคาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จะมียอดนำเข้ารวมคิดเป็นมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท พลังงานที่นำเข้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี ก็เพื่อตอบสนองต่อการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งภาคการขนส่ง การผลิตด้านอุตสาหกรรม การผลิตไฟฟ้า และภาคครัวเรือน ภายใต้แผนพัฒนาการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย ได้มีการกำหนดไว้ว่า ภายใน สิบสี่ ปีข้างหน้า ควรจะมีโรงไฟฟ้าขนาดกำลังผลิต หนึ่งพัน เมกะวัตต์อย่างน้อย สี่ โรง ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการใช้ แต่การก่อสร้างโรงงานไฟฟ้าขึ้นใหม่ในประเทศไทยวันนี้ ดูเหมือนแทบจะเป็นไปไม่ได้ อันเนื่องมาจากข้อกังวลด้านผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ และปัญหาด้านมลพิษ